สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับช่องแม่แอ้มชัดๆนะคะ วันนี้เราก็จะไปทำงานที่เซ็นทรัลอยุธยา
<laughs> ไปงานอีหยังคะ
เป็นงานพฤกษาอโยธยา สำหรับใครที่ชอบสัตว์เลี้ยงนั่นบัดมือเขาให้ทองสคริปต์น่ะจำบ่ได้
แล้วก็พันไม้เนาะ จะมาได้สัตว์เลี้ยงกับ
พันไม้
พืชพันไม้
เป็นดอกไม้ด่างไม่ด่าง
วันนี้ผู้ใดไปเบิงหนองแอมอยู่อยุธยานะคะกสิได้พ่อกับ
โอ้ย ชุดใหม่
สุดไหม
ชุดคนคนปกนะน่ารักมากเลยนะคะ มีแม่แม่ เอฟ ซี ตัดมาให้ขอบคุณหลายๆค่ะ
เป็นไดงามบ่ถึกใจบ่
งามค่ะ แต่ว่าโบด้วยความที่เขาใส่ปลอกคอไงมันก็เลยแบบว่า ดูฟูๆแต่ว่าความเป็นจริงน่ะมันน่ารักค่ะ มันสมวัยเฮา เฮาเฮากะด้วยความที่เป็นเอกลักษณ์ของน้องแอมนะคะ ก็จะมีผ้าไทย แอมกะสิแบบว่าแทรกความผ้าไทยลงไปเพราะว่าหมูสึกว่าขันตัดแบบว่า เดี๋ยวคำนี้เฮาสูตรเฮามันมีแต่ผ้าไทยน่ะแอมก็เลยแบบ ทุกชุดของน้องแอมก็จะมีแต่ผ้าไทยหมดเลยนะคะ คนที่ตัดให้เราก็คือพี่ก้องล่า
อยู่ใส่กะ
พี่ก้องล่าอยู่อุบลแต่ว่า แน่นอนว่าเจ้าอ่ะใส่วาบให้เขาบ่ได้แน่นอนเฮากะสิแบบว่าใครสนใจอยากตัดเสื้อผ้าก็
ทำไม่เป็นค่ะ
ถามถามน้องแอมก็ได้ว่าแบบตัดอยู่ไสกับไผเพราะว่าน้องแอม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราใส่ใส่วับไม่เป็นบอกง่ายๆคือตัดต่อคลิปไม่เป็นนั่นเอง
ตัดสั่งตัด แม่ แม่แอมจะลงแบบบ่ต้องใส่เอียงมันเปลือง
<laughs> ไม่ต้องใส่อะไรนะคะเพราะเฮาเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
มันเสียเวลา อ่านแล้วลงเลย
ก็เราทำไม่เป็นนะคะทุกคน ตอนนี้เฮาก็กำลังเดินทางค่ะเบิ่งเด้อ โอ้ยเสียงหาวลอยดิ โอ้ยตาย ตอนนี้กำลังเดินทาง โซเฟอร์ <laughs> ลุงอ้วนอะไรก็ถ่าย
แล้วก็ลุงโต
อันนี้ ลุงโต้อะไรก็ถ่าย
โอ้ยโทษโทษกันโทษกัน โทรศัพท์โทรศัพท์
นะคะ
ส่องตาได้ไหม โทรศัพท์แอดแอดเออห้องตัวนะเออ
iPad <laughs> นี่เลยนะคะทุกคน ตอนนี้เฮาก็กำลังเดินทาง อันเฮาสิฮอดพุ่นก็ประมาณสี่โมง สี่สิบสี่โมงห้าสิบนี่แหละค่ะ แต่ว่าขึ้นเวทีประมาณห้าโมง บื้ยเสียดซิวแห้ง
เออมันบ่เฉียดชิวดอกเสื้อเฮานี่
รถกระติดบัดเทื่อนี่ อันจักน้อยลุงอ้วนอะไรก็ถ่ายกะ
ลุงอ้วนจะด่าน้องเอ็มแล้วนะคะเพราะว่าน้องเอ็มลีลามากเลยนะซัน
แต่ละมือมีแต่เฮ็ดให้แบบว่าเสียดซิวเสียดเจียว
ไม่จริงอ่ะก็คือแบบ มันมี
เอาแก่ตัวเบิ่งดู
โอ้ยช่างแต่งหน้ามาสาค่ะเพราะว่ารถตีเทนใจเขาเจ้าอยู่เขาจะมาผู้เดียวพอ
แต่ว่าช่างแต่งหน้าแต่งสวยมากเลย
น่ารักมาก
สวยไหม
คิดถึงครูตีนเลยอ่ะเห็นพี่เขา
ช่างแต่งหน้าแต่งสวยมาก
บริกลับบ้านจ้าเถื่อ
โดนเลยเลยเนาะอาทิตย์กลัว
เยี่ยจอยถามหาอะไรอ่ะ
บริโทรหายายจอยเลย
รู้อยู่
ถูกอยู่ <laughs> โอเคค่ะเฮากะสิไปพอกัน อยู่พุ่นเลยเนาะอยู่ไอเซ็นทรัลอยุธยาเลยนะคะ ไปไปค่ะ ไปพอกันอยู่เซ็นทรัลอยุธยาเลย
ใช่
เราถึงกันแล้ว อีกสักห้านาทีสิบนาทีก็น่าจะได้ขึ้นเวทีแล้วนะคะทุกคน
เล่น TikTok ค่ะ
จะเล่น TikTok
ทำไมหน้าหน้าแม่น้องแอมอ้วนกล้องแม่น้องแอมหน้าอ้วนมาก ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฮัลโหล
มาแล้วฮัลโหลสวัสดีค่ะ
โอ้
พี่ชัย
อันนี้พ่อรุ่งเรือง
พ่อรุ่งเรืองค่ะ พ่อรุ่งเรือง พ่อรุ่งเรืองมาจากที่ไหนนะเชียงใหม่
เชียงใหม่
เชียงใหม่
โอ
วันนั้น้ที่ไปเจอกันที่เชียงใหม่ไง
ใช่แล้วเจอพ่อ
โอ้โหเนี่ยเขาเพิ่งพูดเพิ่งพูดครั้งแรก
ใคร
เอาก็วันนั้นคนเยอะ
คนมันเยอะค่ะ
อยู่กับแม่เล็กอยู่
เออเอามามา
บอล
เชิญครับ
นี่ไงพี่แม่เจี๊ยบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
อยู่กับแม่เล็กตลอด
วันนี้ก็เอฟ ซีเนาะ เอฟ ซี มาหาน้องเยอะมาก
จะปิดห้องนะไม่เข้าปิดนะ
มาจะไต่
เข้าปิด เข้าได้เลย เข้าได้
มาแล้ว
เราต้องเข้ามาค่ะแล้วเราก็อย่าเสียงดัง
เข้ามาค่ะเข้ามา
เดี๋ยวเขารู้เดี๋ยวเขารู้
ตอนนี้ เอฟ ซี น้องนะคะมากันเต็มเลย
ไม่ไม่ไม่
ค่ะพ่อหนูไปซื้อใหม่แล้วโทษนะคะ
แม่เจี๊ยบก่อนเลย
อันนี้ใคร อันนี้พ่อบูธอีบอล
วันวันมันวาง
อีบอล อีบอล
วันมันวางไว้อีกอ่ะพรุ่งนี้
พี่ชัยนะคะพ่อรุ่งเรืองตามมาจากเชียงใหม่เลย ลงเครื่องมาหมาดๆอันนี้ใครไม่รู้
น่ารักมาก อันนี้สุพรรณบุรีนะครับ
พี่พรใส่
อันนี้สุพรรณบุรีนี่นครสวรรค์นะครับ
นี่จะเล็กถ่ายคนหลังดีๆ
อันนี้สุพรรณบุรีกับนครสวรรค์
ใช่ครับ
อันนี้จังหวัดอะไรนะ
นครสวรรค์
นครสวรรค์เหมือนกัน แม่เจี๊ยบจากพัทลุง
พันสามร้อยกิโล
หนึ่งพันสามร้อยกิโลค่ะทุกคน น่ารักมาก
แม่เจี๊ยบพัทลุง
แม่เจี๊ยบที่พัทลุงแล้วก็
ใช่
คุณแม่อยู่เชียงใหม่
แม่น้อยราชบุรี
โอ้อ๋อเนี่ยแม่น้อยเหรอ
อัน อันแนะนำรู้จักกันอันนี้พ่อรุ่งเรืองเชียงใหม่
มือแม่ใส่
แม่เจี๊ยบไอ้แม่
นี่นะคะเอฟ ซี แม่แม่พ่อพ่อ
ที่เราคุยกัน
โอเค เดี๋ยวเราก็ให้น้องแอมอยู่กับแฟนคลับ เอฟ ซี ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวสักพักน้องจะขึ้นไปเอ่อร้องเพลงแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่ที่อยุธยา เซ็นทรัลอยุธยานะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องแม่แอมชัดๆด้วย
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาน้ำ
บ๊ายบาย
เล่นน่าดู